พูดล้างจานล้างจาน
ล้างจาน not ล้างแหวน
ไม่ใช่ล้างแหวน
It's all same.
I like to give you ล้างแหวน
What I do.
เดี๋ยวจะเฮ็ดมันบดนะจ๊ะทุกคน มันบดใส่เนยลงไปเนยเค็ม ต้มมันให้เปื่อยจ้ะ กระบด เฮ็ดมันบดแล้วก็สิเอาไปใส่เตาอบจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆจ้ะ โอเค ประมาณนี้แล้วใส่เกลือจ้ะ ตามสะดวกเด้อ นิดนึง นมจืดจ้ะ นมที่เขาดื่มมันล่ะ ประมาณนี้ก่อน พริกไทยดำจ้ะ เดี๋ยวขอนมอีกนิดนึงจ้ะ โอเคมันบดเฮาก็ได้แล้วเนาะจ้าทุกคน ทุกคนสิเอาไปใส่เตาอบจ้ะอันนี้เป็นเนยเนาะนี่
เป็นเนย
อืม อันยองมาจากโรงเรียนพอดีจ้ะ
อือฮึพอดี วันนี้ไม่ไม่วันวันนี้ไม่มาสาย
วันนี้มาไม่สายแล้ว
อือฮึ
เลิกเร็วจ้ะ
ครับ
อืม
ดีสิ
โอเค เดี๋ยวเราสิตักใส่
อือฮึ
ได้ไหม
ได้ครับ
ถ่ายได้หรือเปล่า
อือฮึ
ตามแม่ทันไหมแม่ทำเร็วด้วย ตากล่องตามอีแม่บ่ทัน เดี๋ยวพริกไทยโรยหน่อยทุกคน
อือฮึ พริกไทยดำ
เพิ่มอีกนิดนึง
อือฮึ
อันนี้อีก
ใส่แล้วก็ใส่โอ้
อันนี้เป็นอกไก่จ้ะอันนี้ไม่ได้บอกสูตรเนาะทุกคนคือต้องบอกว่าอีแม่มั่วจ้ะเอาตามความจริงมั่วค่ะ
อกไก่
ให้แมทธิวซิมให้เพิ่นว่าแซ่บจ้ะโอเคสองอย่างนี้ค่อยสิเอาเข้าเตาอบเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ
ครับ ใส่เตาอบ
เตาอบได้ ทุกคน
ทุกคน
อันนี้คือมันบดเอาไปอบเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ
อือฮึ
แล้วนี่ก็เป็น อกไก่จ้ะ
อกไก่
อ่าอบคือกันเนาะ
นี่เป็นซอสไข่
อ่า
ก็มีผักนิดนึง
เออเดี๋ยวจัดจานให้นุ่มๆไปเลยจ้ะ
อือฮึ ครับ
เป็นตาแซ่บเนาะ
อือฮึ ของแองหยอง
ของใครก็ได้
อือฮึมันเหมือนกัน อย่างนี้ Jag ska bara sniffa det själv.
ผัก
ผักต้ม อือฮึ ทุกคนเอาไก่ อืมมันเป็นซอสไข่
จ้าทุกคน อาอาหารก็เป็นสไตล์ฝรั่งของหนุ่มๆจ้ะมื้อนี้เนาะนั่นละตามที่เห็นเลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวให้ หนุ่มๆยกไปกินเลยจ้ะทุกคน อือหือ ถือกันมากคนละจาน เอาเลยพ่อ วาง คักเน่ได้นี่
สวัสดีครับทุกคน อือฮึ
สวัสดีสปุสโกสบายไหมความสบายดี
อ้าว
สวัสดีครับทุกคนบากิยองมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้กิน
กินเลยจ้ะกินเลย
อันนี้กินข้าวเย็น
กินข้าวกับหนุ่มๆนะจ้าทุกคน
นมนมแล้วก็ไก่นมด้วย
ฮะ
ไก่นมด้วย
ใกล้หนุ่มด้วย
ไก่นมด้วย ไก่ นม
ไก่นุ่ม
ด้วย
ไก่นุ่มด้วยคืออะไร
คืออะไร
ไก่นุ่ม
อือฮึ
เอาเลยกินกิน ไก่นุ่มไม่ใช่ไก่ไก่นุ่ม ไก่นุ่ม เอาพูดสิ
ไก่นุ่ม
I start with little bit chicken.
กินอะไรทุกคน
อืมสุกหรือเปล่าชิคเก้นน่ะ
Hallå, vi tar kyckling.
Titta som kycklingen var.
Hallå, vi tar kyckling på mos.
เป็นยังไงบอกด้วย
Men rör inte.
เฮ็ดให้หมู่เพิ่นแล้วข่อยก็บ่หิวแล้วจ้ะ แต่ว่าก็กินนะจ้ะมันบ่แม่นว่าบ่หิวดอกเมื่อยแล้วก็ เมื่อยแล้วก็พักก่อนให้หมู่เพิ่นกินก่อนจ้ะสุกไหมพ่อไก่อะ
Nej, just du inte ätit.
Är det ready? Kyckling?
Du har inte ätit av den.
อือฮึ
Vi fick ingen boll idag.
Mm.
แซ่บ แซ่บดีทุกคน
ไก่ชิมเหมือนที่อีเกีย
ไม่เหมือนหรอกลูก ไม่เหมือนหรอก
มัน แสบดี รู้ใช่ไหมทุกคนเมื่อไรผมกับน้องบอกก็วันนี้ที่โรงเรียนมีอาหารไทย ผมกับน้องบอกว่าอ๋อจริงๆมันไม่อร่อย แต่ว่า
วันนี้
วันนี้ที่โรงเรียนของนี้ผมมันอร่อยมากมีเอ่อต้มข่าต้มข่า
ต้มข่าไก่เหรอ
อือฮึ
อือหือ
แซ่บดี
โอ้
แซ่บดี
โอ้ยคักเน่ แซ่บก็กินเล็กเอ้ย
อือฮึ
ต้มข่า
มันชิมต้มข่า
มันชิมเหมือนที่แม่ทำใช่ไหมอืมโอเคเออนี่นี่นี่ชิมหน่อยแล้ว ชิมไส้อั่วดูให้ทุกคนดูก่อนอะหยิบหยิบ นี่จ้ะไส้อั่วที่เฮ็ดมื้อนี้เนาะจ้ะ
อือฮึ
Pölse.
อ่าไปกินเลย
Jo, här. Från den.
อืม
เอาเราไปใส่ไอ้นี่มันจะได้รสชาติไส้อั่วได้ไง เอากิน
อืม อืม
แซ่บบ่
Mm.
เป็นไงอะ เออเออทุกอย่างอะเป็นยังไงอะ
Tycker på påminner om fiskekaka. <laughs> Typ.
ฟิสกคอแก
Ja, men alltså, ka- ja, men, alltså inte fisk men
อ่ะอ่ะ
du gör den med annan sort. eh, Med kyckling du har gjort.
อ่ะ
Ni typ orangebrun.
Taste that.
ไอ้ทอดมันเหรอ
อือฮึ
อือหือไปพูดแล้วปะปาชิมรสไปทอดมันพูดนะพี่น้องเอ้ย
But, but maybe not. But I think.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟอร์
But but I mean, it tastes it tastes like.
เชลเล็ อืม
แต่ว่ามันไม่ใส่พริกเยอะ
ใส่พริก หนึ่งกำมืออย่างเงี้ยพริกไม่เห็นจะเผ็ดเลย
มันไม่เผ็ด
ก็ใช่ไง
มันต้องใช้ใส่สามมือ
ใส่สามกำมือเลยเหรอโอ้ พริกบ่เผ็ดแล้วจะเห็นข่อยใส่ในไส้อั่วคลิปที่แล้วเนาะจ้ะไผยังบ่ทันได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดไส้อั่วเนาะจ้ะ คือใส่พริกเยอะมากจ้ะพริกแห้งบ่เผ็ดซ้ำ <laughs> หั่นล่ะ โอเคทุกคน
Sluta.
น้ำยาปลากระป๋องจ้ะ น้ำยาปลากระป๋องตีนไก่โอ้ยเฮ็ดไว้แช่ตู้แข็งไว้คักๆจ้ะ แต่มื้อนี้ก็ขอกินก่อน
มันน่ากินบอทุกคน
อืมน่ากินอยู่ โขกเครื่องแบบหยาบๆจ้ะ น้ำยาปลากระป๋องพี่น้อง ไปกินน้ำกัน
ทุกคน
มาจ้ะทุกคน กินน้ำกันโอ้ยบ่มีผักเมื่อยก็เลยบ่อันนี้
แม่ทักทายหรือยัง
อืมทักทาย
อือฮึ
ขอโทษอาหยองทักทายทุกคนเด้อ
ไม่เป็นไร
อะไรทุกคน
บักเออมาอีกแน่ไม่ใช่ยูบักเออบักเออมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้อร่อยมาก
ไส้อั่ว
เอาอันนี้ไว้ให้ไอ้ยอง
อันไหนนี่
อันใหญ่
อืม เป็นไงบ้างอาหาร
มันแซ่บดี
อืม
แล้วก็มันบดใส่มันบดใส่เตาอบมันแซ่บด้วย
อืม
เพราะว่า อืมข้างบนมันกรอบ
อืม
เมื่อไรผมจะบอกข้างในหรือว่าข้างบนผมต้องคิด
ผมต้องคิด
อือฮึ
ทำไมต้องคิดต้องรู้
ว่าจริงๆผมอยากให้ข้างบนมันเป็น ข้างล่างแล้วก็ข้างล่างเป็นข้างบน
อ้าว
För det føler bedre.
What?
อ้าว
Forข้างบนในข้างมาละ
อยากให้ข้างล่างเป็นข้างบนอยากให้ข้างบนเป็นข้างล่าง
ครับ
อ้าว
ครับ
แล้วเขาให้มาอย่างเงี้ยเราจะไปเปลี่ยนของเขาได้ยังไงล่ะ
What?
น้ำยาปลากระป๋องจ้ะ
อือฮึมันแสบใช่ไหม แสบใช่ไหมอึ
อืม แซ่บมาก
ดูตีนไก่ มันตีอะไร
เหมือนตีน
ตีนไอ้ยี่ตีตีตีน
ตีนอะไร
อือฮึไม่ใช่ตีอะไรตีนอะไร เวียนหัวกับปิงยอง
เวียนหัวกับบักหยอง
อือฮึ
ถ่ายคลิปให้ด้วยแล้วก็พากไปด้วย
Men kom bara
Ring till mig först.
Vad det?
Näsblod.
Näsa blod. Jag har vardag.
Mhm.
Mm, jag ska det.
อืม
Mm. Men ring till mig först. Alltså för mig. Inte för mamma.
Ska vi ringa båda två samtidigt så?
Men gör det mamma.
เหลือหนึ่งชิ้นไว้ให้ป๊าป๋าห่อข้าว
แม่ต้องชิม นิดนึง
ชิมอะไรอ่ะ
ไก่
ไก่เหรอ
อือฮึ
ให้แม่ซิมบ่ มา อืม อร่อยดีเนาะ
เหมือนที่อีเกีย
อืมกลิ่นเหมือนที่อีเกียเลยอ่ะ
อืม มันต้องแล้ว
เออ เนาะ เออ อีหลีป่ะ
อือฮึ
เนาะแมทเนาะ
ใช่
เอ๊ะ
Först, först mamma inte tro.
เออ มันต้องได้ชิม เออ กลิ่นเหมือนจริงๆด้วย
อือฮึ
อืม วันนี้ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแหละ ไม่ได้ซ้อมบอลด้วย
อืม
เพราะว่าแมทธิวเป็นหวัดลงคอเนี่ย อืม อืม ไม่เป็นไร
อืม
ต้องตรวจโควิดนะ <laughs> ต้องตรวจโควิด ถ้าไม่หายอ่ะ
อืม
อืม
Problem.
ถ้าไม่หายต้องเทส
ใช่ ถ้าไม่หายต้องตรวจโควิด
Det här något.
ต้องแหย่จมูกอะ
Mm.
อืม
อืม เย่จมูกโอ้
แต่ว่าก็เป็นอันนี้ดอกจ้ะเล่นฟุตไปแข่งฟุตบอลกลางสายฝนนั่นล่ะเรื่องของเรื่องอ่ะจ้ะทุกคน อือฮึ
แล้วอะไรมากับเอ่อมันฝรั่งมันบด
ก็กินอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> คัก นั่นแหละก็เป็นอาหารง่ายๆจ้ะมื้อนี้เนาะทุกคน สำหรับสองหนุ่มก็เหลืออกไก่หนึ่งชิ้นเดี๋ยวไว้ให้พ่อห่อข้าวจ้ะ ส่วนข่อยก็ข่อยมีอันนี้ไว้กินเนาะจ้ะทุกคนแล้วข่อยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนไว้กินแช่แข็งไว้จ้ะทุกคน นั่นล่ะบางเทื่อก็ขี้คร้านเฮ็ดกินเจ้าของหมายถึงว่า อาหารที่นุ่มๆบ่กินนำจั่งซี้จ้ะต้องไปเฮ็ดหม้อใหญ่ๆแล้วก็แช่ตู้แข็งไว้จ้ะทุกคน
อือฮึ
เช่นน้ำยาขนมจีนนี่ล่ะ มื้อใดบ่มีกับข้าวก็ยังพอได้จกนะจ้ะ
อือฮึ
Håkao, four for nine.
ลีลาเกินดอก
Mashed potato. That's enough. And one chicken.
เอานั้นเหรอ
Yeah.
โอ้โห ไม่มีผักเลย เอาแค่นี้เหรอ
Yes.
เออ คุยกันตรงนั้นน่ะอิ่มหรือยัง เออ ลืมชื่อนะว่าตัวเองทำอะไร แก้เขินด้วยการ
ไม่ไม่ต้องบอก
พยักพยักหน้า ลืมว่าตัวเองทำอะไร
You want me to sing too?
No thank you.
You sing, oh, yes, you don't want me to sing, you said?
No.
Why? Dancing?
Sing like
You want me to dance?
No.
I'm not dancing too?
ทำอะไรเอ้า
You want me to do dishes?
พูดไทยสิ
This?
พูดไทย
Put down.
มีเกีย
I, <laughs> I never remember his name.
เพิ่นลืมชื่อ เด่น
Now I was on my way to say that again. That's wrong.
หลังแหวน
I was on my way to say that again.
พูดล้างจานล้างจาน
Lang chan, not lang way.
ไม่ใช่หลังแหวน
It's not same.
ไอ้อะไรจะกิฟอยู่หลังแหวนน่ะ
<laughs> You give me lang way, but I do <laughs> this. Not good.
เฮ้ยคักแน่จำบ่เคยได้จะเคลียร์
You're not good. Cannot say that.
หน้าที่ไม่มีหยังได้เฮ็ดงานก็ล้างจานให้แค่นั้นจ้ะ นอกนั้นข่อยก็เฮ็ดเมิดทุกอย่างทั้งงานได้เงินงานบ่ได้เงินข่อยก็เฮ็ดทุกอย่าง <laughs> เพิ่นมีหน้าที่แค่ล้างจานให้แค่นี้ก็โอเค
Can, can I say something you tell me
อะไรอะ
uh, about go picking head?
ไปเก็บเห็ด
And you, yes, and you say to me next year I cannot go with you
ใช่ไงตัวเองพาเขาหลง
because because you you afraid I'm gonna go get lost in the woods.
ป่า ใช่ไง
Go vilse.
ใช่ไงไม่แก้
Because I'm old, okay.
โอ้โห
Not finding way to the forest.
ข่อยบอกปีหน้าบ่พาไปเก็บเห็ดแล้วพาข่อยหลงป่าแม่พี่น้อง เพิ่นบอกข่อยเด้เพิ่นน่าอันเอ่อฟังเสียงรถเด้อเพิ่นว่าเฮ้อเด้อพบินเฮ้อเด้อพบินอูเด้ออูเด้อ
Yeah, then we know.
อูดอะไรดูดูอูเด้ออูเด้อบินบินอูดอะไร
Then I know where I go.
มิแก
I go where I hear the car. I go out.
คักแน่หลงป่าพี่น้องนี่คือดอก ถ้าข่อยหลงป่าข่อยบอกปีหน้าข่อยอันบ่พาไปเก็บเห็ดเด้อข่อยว่าแล้วเธอจะไปกับใครเพิ่นนะเอาบ่ไปก็บ่บ่กินก็ได้ตัววะ คักแน่ ล้างไปอะ ล้างจาน
ล้างจาน
It's not ล้างหลังแหวน
If I don't do ล้างจาน I get ล้างแหวน
เออใช่ It's not <laughs> ถ้าผมไม่ล้างจานผมก็จะได้หลังแหวนมาสั่นว่าแม่นแล้วอัน ละ
I don't do it for fun. I do it for not get ล้าง
หลังแหวน <laughs> พูดเองนะเนี่ยหลังแหวนเนี่ยพูดตัวเองนะเนี่ยคักแน่ได้ฝรั่งนี่พี่น้อง